เน้นไปที่เดิม
ดอนคิงก็โดนดราม่าเยอะนะหลังจากที่แพ้ให้กับรุสตัมซึ่งต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ว่ารุสตัมจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วเขาก็ชนะจริงๆ ปล่อยหมัดถี่มาก การเตะดู smooth เอาจริงๆเขามีความเป็นนักคิกบ็อกซิ่งเนี่ยจ๋าๆเหมือนกันนะสไตล์อะ แต่พอมาต่อยในมวยไทยก็ยังคงเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งเหมือนเดิม ซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่าจะเอาเยี่ยงอย่างนะ บางคนต่อยมวยไทยใช้สไตล์หนึ่งพอไปต่อยคิกบ็อกซิ่งใช้อีกสไตล์หนึ่งแต่เจ้ารุสตัมเนี่ยทุกอย่าง ยังคงเป็นสไตล์ของเขาอยู่ ไม่ว่าจะกติกาไหน ผมเรียกสิ่งนั้นว่าความคงเส้นคงวา คุณสมบัติพวกนี้เนี่ย จะเกิดขึ้นก็เฉพาะกับคนที่มีทักษะสูงเท่านั้น ดราม่าของดอนคิงก่อน ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็บอกว่ากระสอบทรายเคลื่อนที่ บางคนก็ด่าไปถึงอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมคิดว่าไม่ใช่ความผิดดอนคิง ดอนคิงเขาก็ทำตามที่เขาได้ซ้อมมา เขาก็ทำเต็มที่แล้ว คืองี้คนที่ด่าดอนคิงนะ ถ้าคุณคิดว่ารุสตัมมันหมูเนี่ย คุณลองไปขอสู้เองไปขอลงนวมดู แล้วคุณจะเข้าใจดอนคิงมากขึ้น และถ้าเกิดว่าคุณไปลงนวมหรือไปขอสู้กับรุสตัมแล้วคุณแบบทำอะไรรุสตัมไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลิกด่าดอนคิงซะ แต่ผมโคตรมั่นใจเลยว่า คุณจะเข้าใจดอนคิงมากขึ้นเมื่อได้สู้กับรุสตัมเอง ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันถูกดัก ไอ้จังหวะที่แบบพอเราจะเข้าแล้วเขาปล่อยออกมาเป็นชุดเนี่ย นักมวยเขารู้ว่าจุดไหนอันตราย จุดไหนเข้าไม่ได้ จุดไหนเข้าได้ ไม่ควรจะโทษนักมวย ผมคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ส่วนคนที่อยากฟังการวิเคราะห์ล่วงหน้าว่าคู่ต่อไปน่าจะเป็นยังไงสู้ออกมาแล้วรูปแบบน่าจะเป็นแบบไหน ใครน่าจะเป็นฝ่ายซาเบอร์ดาเฮยมากกว่า หาผู้ชนะกัน สมัครเป็นผู้ติดตามผมได้ที่หน้าโปรไฟล์